สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะขอรายงานแผ่นดินไหวนะครับ มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 28 มีนาคมปี 2568 นะครับ มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ แรงสั่นสะเทือนบ้านนี่สั่นเลยนะครับ สั่นโยกเลยน้ำในบ่อนี่กระเพื่อมออกมา ทะลักออกมาเลยครับในบ่อปลา ก็ไม่มีความเสียหายที่บ้านของเรานะครับ ไม่เป็นไร ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ก็ปกติดีไม่มีอะไรที่พังลงมาศาลากลางหลังเก่านะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ ผู้คนก็แตกตื่นวิ่งออกมาจากนอกตัวอาคารนะครับ รายงานตอนนี้ก็ทุกคนปลอดภัยดีอยู่ครับ